สวัสดีครับ ผมนายอนุชา สีหาคำ เป็นนักศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปาง วันนี้ผมจะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับการวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนครับ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ การตั้งครรภ์ในวัยเรียนเป็นความจริงอันน่าสะพรึงที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ชั่วพริบตา แต่มีข่าวดีก็คือการตั้งครรภ์ในวัยเรียนนั้นมีการป้องกัน ถ้าคุณไม่มีเซ็กส์ คุณไม่ต้องเสี่ยงที่จะมีการตั้งครรภ์ แต่ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าจะมีการมีเซ็กส์กัน วิธีที่ดีที่สุดคือต้องรู้ว่าทำอย่างไรคุณถึงจะป้องกันการตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์ได้ บทความนี้จะช่วยชี้แนะแนวทางให้คุณครับ หนึ่งเลย เรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าไม่ ซึ่งรวมถึงการพูดคำว่าไม่ในทุกสถานการณ์ที่ทำให้คุณอึดอัดใจ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธที่จะไม่มีแฟน การปฏิเสธการสัมผัสร่างกาย ปฏิเสธการมีเซ็กส์หรือการมีเซ็กส์โดยไม่ได้ป้องกัน การยืนหยัดการป้องกันตนเองนั้นไม่มีสิ่งผิด วิธีเดียวที่จะป้องกันการตั้งครรภ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการไม่มีเซ็กส์ เพราะฉะนั้นอย่ารู้สึกว่าตัวเองงี่เง่าที่ไม่อยากทำเรื่องเหล่านี้ สอง รู้ว่าอะไรทำให้ตั้งครรภ์และอะไรไม่ทำให้ตั้งครรภ์ ถ้าเป็นเรื่องของเซ็กส์โดยทั่วไปแล้วมีความเชื่อผิดๆว่าอะไรทำให้ตั้งครรภ์และอะไรทำให้ไม่ตั้งครรภ์มากมาย ความเชื่อผิดๆนั้นมีทั้งข้อมูลผิดๆทั่วไปและคำโกหกที่มีเจตนาจะหลอกคุณ ป้องกันตัวเองด้วยข้อเท็จจริงและลดโอกาสตั้งครรภ์ด้วยวิธีที่ปลอดภัยและเฉลียวฉลาดครับ สาม เข้าใจประสิทธิภาพของการคุมกำเนิดในรูปแบบต่างๆ วิธีการคุมกำเนิดแต่ละวิธีนั้นมีประสิทธิภาพไม่เท่ากัน บางวิธีก็ดีกว่าวิธีอื่นๆ แต่ละคนก็ชอบวิธีการคุมกำเนิดต่างกันไปแล้วแต่เหตุผลของแต่ละคน แค่มีความรู้เกี่ยวกับรูปแบบการคุมกำเนิดและประสิทธิภาพของการคุมกำเนิดในรูปแบบเพียงเล็กน้อยก็ช่วยคุณได้มากแล้ว และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ มีเซ็กส์อย่างปลอดภัย จำไว้ว่าการมีร่วมเพศหลายแบบทำให้ตั้งครรภ์ได้ วิธีที่ดีที่สุดคือพูดคุยเรื่องวิธีการคุมกำเนิดกับคู่นอนของคุณก่อนมีเซ็กส์ เพราะวิธีการคุมกำเนิดนั้นมีหลายวิธีเช่น ยาคุมกำเนิด ถุงยางอนามัย และยาฆ่าอสุจิ ถ้าคุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะต้องคุยเรื่องการคุมกำเนิดกับคู่นอนของคุณนั้น หมายความว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีเซ็กส์กับเขาหรือ คุณต้องแน่ใจว่าได้ศึกษาข้อมูลเรื่องประสิทธิภาพ ของยาคุมต่างๆนั้น ทุกประเภทอย่างถ่องแท้ก่อนตัดสินใจครับ ผมก็ขอจบการให้ความรู้ในการวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ